คิดภาพถึงการที่เราทำความดี สิ่งเหล่านั้นคือเกิดจากความมั่งคั่งในหัวใจ เกิดจากน้ำจิตน้ำใจที่เรามี เกิดจากความเหลือเฟือที่เรามี นั่นแหละคือพลังงานของความร่ำรวย ปลดล็อก การ manifest ทำยังไง มันถึงจะได้ผลจริงๆ หนึ่งคือ ก็วันนี้เราจะคุยกันแบบสบายๆเนาะ วันนี้เราจะคุยกันแบบ ฉันลองตั้ง วันนี้นะคะ วันนี้เราจะคุยกันแบบสบายๆ เพราะว่า เราก็ หวังว่าเสียงน่าจะใช้ได้นะคะ เสียงน่าจะใช้ได้ก็ค่อยๆปรับกันไปนะคะทุกคน เพราะว่าพี่เหยาก็ อืม ใช้อุปกรณ์ธรรมดามากเลยในการทำคอนเทนต์นะคะ แล้วก็จริงๆฉันก็สาย production นะ แต่ว่าฉันก็จะมีความแบบ ง่ายๆอะไรเงี้ย ไม่อยากทำอะไรให้มันเป็นพิธีรีตองอะไรเยอะ ให้ให้อยู่ในความสำคัญ ให้คอนเทนต์สำคัญไว้ก่อน คือประมาณนั้นนะคะ โอเค วันนี้นะ วันนี้เดี๋ยวฉันขอหาสมุดโน้ตก่อน จะบอกว่าตลอดฉันตั้งต้องหลายปีแล้วนะ หลายปีมากเลยที่พยายามศึกษาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ อ่า law of attraction กฎของแรงดึงดูดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ซึ่งอพอมามาลงลึกจริงๆก็ประมาณเมื่อ ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ต้นปี สองพันยี่สิบสาม อันนั้นคือลงลึกจริงๆนะ ลงลึกในระดับที่ อ๋อ เริ่มต้นมันต้อง self love นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นเนาะ จนกระทั่งมาต้นปีนี้ก็เริ่มค่อยๆศึกษา ส่วนใหญ่แล้วจะศึกษาในบทความของต่างชาติ ก็เข้าใจในระดับหนึ่ง แต่มันก็ยังมีคำถาม มีข้อสงสัย มี อะไรก็ไม่รู้เกิดขึ้นในหัว แล้วสิ่งหนึ่งที่เป็น ซึ่งฉันเชื่อว่าหลายคนอาจจะมีความคิดเหมือนกันกับฉัน คือคำว่า law of attraction หรือว่าคำว่า manifest มันคือปาฏิหาริย์ มันคือ มันคือสิ่งที่ เอ่อ มันคือเรื่องที่มหัศจรรย์สำหรับฉัน ตอนแรกนะ แล้วมันก็ต้องเป็น มัน มันอาจจะเป็น มันเป็นเรื่องที่แบบฝึกได้ยาก ยากเข็นอะไรอย่างเงี้ย มันต้องใช้กระบวนการเยอะอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่พอ แต่พอฉันต้องยก ข้อดีให้กับช่อง หมอฟ้าสมาธิศาสตร์ อ่ะ หมอฟ้าสมาธิศาสตร์เนี่ยเป็นช่องที่ด้วยความที่หมอฟ้าเนี่ยเป็นคุณหมอเนาะ มันก็จะมีความตรรกะเยอะ ก็เลยมีความไปศึกษาว่า เหตุผล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันคืออะไรอะไรเงี้ย คือเขาหมอเขาไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆ เขาต้องมีความพิสูจน์อะไรของเขาก่อน เราพอเราไปดูอ่ะ เราก็เป็นคนหนึ่งในนั้นเหมือนกันว่า เออ มัน มันคือยังไงวะอะไรเงี้ย ปรากฏว่าเราไปเจอ สิ่งที่หมอเขาอธิบายอ่ะ มันคือสิ่งที่จับต้องได้ทั้งหมด มันคือหลักฟิสิกส์ มันคือหลักวิทยาศาสตร์ จนทำให้ฉันเข้าใจว่า อ๋อ manifest หรือว่า law of attraction มันไม่ใช่เรื่องแบบ มันไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์ มันเป็นเรื่องที่มีอยู่แล้วในโลก มันเป็นเรื่องที่มีอยู่แล้วในโลกทุกคน เราแค่ไม่รู้ เราแค่ไม่รู้เฉยๆ ทีนี้ วันนี้จะพูดถึงว่า วันนี้พี่จะสรุปให้เป็น short note ของฉันนะ ที่ฉันสรุป short note ว่า mindset อะไรที่มันบล็อกที่มันทำให้การ manifest ของฉันไม่เคยเกิดผล จากการนั่งฟัง เวลาฉันฟัง ฉันเวลาฉันฟังบทความของทุกคนของอะไรใน YouTube อะฉันจะจดโน้ตนะทุกคนแนะนำเลยว่าถ้าพวกเธอแบบไม่อยากลืมแนะนำให้จด เพราะว่ามันจะช่วยช่วยให้เราจดจำได้ แล้วฉันก็จะไปค้นคว้าดูต่ออะไรเงี้ยบทสรุปของการ manifest ที่ถ้าเราฟังแล้วเราอาจจะปลดล็อก แล้วเราอาจจะใช้วิธีเหล่านี้ manifest สิ่งที่เราต้องการได้ เพราะว่านี่คือการตกผลึกของฉัน แล้วก็จากการฟังและการทำนะคะหัวใจแรกสิ่งที่สำคัญที่สุดของการ manifest คือเราต้องรู้ว่าเราต้องการอะไรอย่างชัดเจน เราต้องรู้ว่าเราต้องการอะไรอย่างชัดเจน เป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆ เป็นสิ่งที่ไม่ใช่สังคมบอกว่าเราต้องการ สิ่งที่ทำให้เราสบายใจและทำให้เรามีความสุข มันคืออะไร คืออะไรที่เป็นคำตอบของชีวิต ลองตอบตัวเองตอนนี้ดู พอรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรอย่างชัดเจนอยากให้กลับไปเช็คว่าเรามีความเชื่ออะไรเกี่ยวกับตัวเอง ก็คือ self image เรามี belief ที่มันฝังอยู่ในใจของเราที่มันเป็นที่มันเป็น take two ของเราอะคืออะไร แต่ว่าฉันจะบอกอย่างนี้ว่าถ้าเราหามันไม่เจอว่าไอ้ความเชื่อที่เรามีกับตัวเองมันคืออะไร ให้สังเกตเลยว่าไอ้ภายนอกของเราโลกของเราที่มีอยู่การเงินของเราชีวิตของเราการงานของเรามันเป็นยังไง นั่นแหละมันสะท้อนจากข้างในของเรา แต่ถ้าเกิดเห็นมันสะท้อนแล้วแต่ไม่รู้ว่าแผลมันอยู่ตรงไหนอ่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทดมันไว้ก่อน แล้วเดินหน้าต่อ เดินหน้าต่อ ยกตัวอย่างฉันนะ ถ้าเป็นฉันนะ ฉันหาแผลตัวเองไม่เจอตอนแรก ฉันหาหาสิ่งที่บอกฉันไม่เจอตอนแรก แต่ฉันใช้คำใช้การใส่ภาพอนาคตลงมาก่อน หรือใส่ภาพสิ่งที่ฉันจำได้ลงมาก่อน เหมือนฉันจะฝึกในเรื่องของความมั่งคั่ง ฉันจำไม่ได้ว่าอะไรที่มันบล็อกฉัน ฉันไปใส่ใจช่วงที่ฉันอะเป็นคนที่ให้ผู้คน ฉันมั่งคั่งยังไง หรือฉันเป็นที่รักยังไง เออ ฉันไปใส่แบบเนี้ย เพื่อที่จะยัดมันลงไปก่อน พอมัน work ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะหาแผลเอง แผลเจอเองโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องไม่ต้องไปกังวลกับมันว่าอู้ฉันต้องหา self image ฉันให้เจอก่อน อย่างไม่ต้องไม่เป็นไร ทดมันไว้ก่อนนะคะกระบวนการของการ manifest เนี่ยมันจะมีสามกระบวนการคือ ขอเชื่อและรับ ขอเชื่อและรับนะคะ หมอฟ้าอธิบายอย่างนี้ ขอก็คือ be be ก็คือเป็น เป็นคนคนนั้น เป็นสิ่งสิ่งนั้น อยากร่ำรวยให้อยากร่ำรวยให้ทำตัวเป็นความมั่งคั่ง เป็นคนมั่งคั่ง เป็นคนที่ร่ำรวย เวลาคนร่ำรวยเขาเดินแบบไหน เขาทำยังไง เวลาเขาเขาช่วยเหลือผู้คนเขาช่วยเหลือโดยที่เขาคิดเล็กคิดน้อยไหม เวลาเขาจ่ายเงินเขากังวลไหม หรือว่าเวลาเขาใช้เงินเขากังวลไหม คนรวยคิดแบบไหน สองอยากเป็นคน หรืออยากเป็นคนโชคดี เป็นความโชคดีให้ได้ เป็นความโชคดีของผู้คนที่ผ่านมาเจอ เป็นความโชคดีของตัวเองให้ได้นะคะ เชื่อก็คือการลงมือทำ จะบอกว่า manifest หรือว่าการ manifest เนี่ย จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเราขาดการลงมือทำ ถ้าเราคิดว่าฉันเชื่อว่าฉันคู่ควรกับเงินพันล้าน แต่ว่าฉันไม่ลุกขึ้นมาทำงานเลย manifest อยู่งั้นนะเงินพันล้านไม่มานะคะ มันต้องมันต้องอาศัยความ เพราะว่าเราไม่เชื่อว่าเราจะได้ เราจะเชื่อก็ต่อเมื่อเราลงมือทำอะไรสักอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราคู่ควร เอ่อ ยกตัวอย่างสมมติว่าฉันอยาก ฉัน ฉันต้องการ manifest เงินสิบล้านสมมติสิบล้าน แต่เราไม่สร้างทางมาให้กับเงินน่ะ ไม่สร้างไม่ไม่ขุดร่องให้มันน่ะ แล้วน้ำมันจะผ่านมาทางไหนอะเปรียบน้ำเปลี่ยนเงินเปรียบเงินเป็นน้ำถ้าเราไม่ขุดร่องให้น้ำมันเดินน่ะ น้ำมันจะเดินมาทางไหน นึกออกไหมมันเหมือนกันเลย เชื่อคือการลงมือทำลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งนั้น อยากเป็นคนโชคดี ลงมือทำเป็นความโชคดีของผู้คนแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามา อยากเป็นคนมั่งคั่ง ลงมือทำหาช่องทางการทำมาหากินแล้วจักรวาลจะหาช่องทางยัดเงินมาใส่ให้เราเอง อันถัดมาคือให้การรักษาพลังงาน พอหลังจากการรักษาพลังงานความโฟลว์ของใจ ทีนี้รับรับรับยังไงล่ะ รับก็คือเราต้องรู้สึกว่าเราคู่ควรที่จะได้รับ คู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆเหล่านั้น คู่ควรที่จะได้รับคู่ควรที่จะได้รับเงินก้อนนั้นทำตัวเป็นภาชนะพร้อมรองรับสิ่งสิ่งนั้นนึกออกไหมพอคิดแบบนี้เฮ้ยมันจะทำยังไงวะรักษาพลังใจ รักษาพลังงานของเราให้มันโฟลว์ทุกสรรพสิ่งมันคือความโฟลว์ทุกอย่างมันคือ energy เอ่อมีคำถามคำถามหนึ่งที่ถามพี่มาว่าที่ถามเรามาว่า ถ้าเราคิดคือมันมีบทความที่เราเคยแชร์ว่า การที่เราจะเป็นความโชคดี เราต้องเป็นคนโชคดี เราการที่เราจะเป็นคนคนโชคดี เราต้องเป็นความโชคดีให้ได้ก่อน เป็นความโชคดีของผู้คนที่ผ่านมาเจอเราคำถามคือ เราเป็นความโชคดีของตัวเราได้ไหมคะ ได้ แต่มันจะไม่โฟลว์เราเป็นความโชคดีของเราอะได้ แต่การที่เมื่อเราต้องการเป็นผู้รับที่ดี เราต้องเป็นผู้ให้ที่ดีในขณะเดียวกัน รับ เท่ากับให้ เข้าเท่ากับออก ขึ้นเท่ากับลง คือมันเป็นธรรมชาติมันถึงจะโฟลว์เพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นคนโชคดีได้เราต้องเป็นผู้รับที่ดีและผู้ให้ที่ดีในขณะเดียวกัน ผู้ให้ก็คือให้คนอื่น เหมือนกัน stage ของการเข้าของเงินเงี้ย ฉันยกตัวอย่างไม่ไม่แน่ใจในยกตัวอย่างในที่ไหนแต่ว่าถ้าเราเวลาเราให้เรารักษา flow ของเราให้มันอยู่ในระดับเดียวกันให้มันอยู่ในความถี่เดียวกันสมมุติว่าเงินเข้าใช่ไหมเงินเข้าเธอดีใจดีดาขอบคุณรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณจักรวาลที่ส่งเงินเข้ามันจะอยู่ใน stage นี้ละแต่พอเงินจะออกเธอคิดละ กังวลกลัวเงินหมด stage มันอยู่ตรงนี้นะแล้วมันจะ flow ตรงไหนอะ มันคนละคลื่นอะเธอนึกออกปะแต่ถ้าเกิดว่าเธอยกระดับใจขึ้นมาเวลาเงินจะออกขอบรู้สึกดีที่เงินออกอะ จะรู้สึกดีได้ไงวะเงินออกนึกออกปะ คนที่มันมีบล็อกมันจะคิดอย่างนี้เพราะฉันคิดอย่างนี้จะคิดจะรู้สึกดีได้ไงว่าเงินออกให้ลองคิดถึง เงินนั้นออกไปเพื่อประโยชน์ของผู้คนดูให้ลองคิดถึงเวลาที่เธอทำบุญดูเวลาที่เธอทำบุญอ่ะ เธอทำด้วยจิตใจเบิกบานเธอทำด้วยจิตใจปิติอืม เอ่อถ้าเกิดว่าเราคิดถึงความรู้สึก มั่งคั่งไม่ออกให้ลองคิดถึงอารมณ์ตอนที่เราทำบุญ เวลาที่เราถวายเงินแม้เพียงสิบบาทยี่สิบบาทแล้วเราปลื้มปริ่มในบุญของเราเออนั่นแหละ เอาใจนั้นนะแตะความมั่งคั่งนั้นไว้เพราะตอนที่เราทำเราทำด้วยใจที่เบิกบานนึกออกไหม keyword ที่สำคัญของการ manifest อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ต้องทำ ต้องทำนะ สำหรับคนที่ต้องการฝึก manifest ไม่ได้ไม่ทำไม่ได้เลย คือการนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิ การทำสมาธิจดจ่อสิ่งที่เราต้องการด้วยพลังงานแห่งความรักและความมั่งคั่ง ยากมันยากนิดนึงแต่ว่า พอเธอรู้แก๊ปมันมันจะง่ายฉันจะบอกเลยการนั่งสมาธิเพื่อ visualization มันเป็นอะไรที่สบายและก็ง่ายมาก อ่าเดี๋ยวจะทำคลิปอธิบายให้ <coughs> จะเป็นจันทร์ถัดไปจันทร์ถัดไปจะทำเรื่องเกี่ยวกับการเดี๋ยวดูให้ เพราะฉัน plan ไว้คือจริงๆพี่ plan ไว้เป็นสัปดาห์สัปดาห์นะคะว่าสัปดาห์นี้จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรสัปดาห์นี้จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรสัปดาห์หน้าวันจันทร์ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำสมาธิ ทำยังไงสมาธิสำหรับดึงดูดนะคะเดี๋ยวจะลงสิ่งที่ฉันศึกษาและสิ่งที่ฉันทำแล้วฉันรู้สึกว่ามันเป็นยังไงเป็น short note ฉันให้นะคะทีนี้ ให้เราฝึกทำสมาธิทุกวัน ห้านาทีสิบนาทีห้านาทีสิบนาที ตอนที่ทำอ่ะให้ทำด้วยความรู้สึกรัก ใช้ความรู้สึกรักดึงดูดด้วยอะไรดึงดูดด้วยความรัก ส่งพลังงานความรัก สิ่งที่หมอฟ้าพูดบอกมาว่าเป็นทฤษฎีของวิทยาศาสตร์ก็คือคลื่นของความรักจะไปได้ไกลกว่าคลื่นของความคิด หนึ่งร้อย เท่า คลื่นของแรงสั่นสะเทือนของความรักจะสั่นสะเทือนมากกว่าแรงสั่นสะเทือนของความคิด หกสิบ เท่า เธอดูพลังงานความคิดแล้วถ้าเธอเกิดเธอดึงดูดสิ่งที่เธอต้องการนั้นด้วยความรัก ด้วยความเมตตา ด้วยความมั่งคั่งร่ำรวย ด้วยความรู้สึกอะ ความรักก็คือความรู้สึกเนี่ยหรอปะ มันจะเร็ว มันจะเข้ามาได้แค่ไหน ลองคิดดู ลองคิดภาพนั้นดูนะ ทีนี้ เวลาที่เรานั่ง ตั้งคำถามว่า แล้วเราจะคิดถึงภาพความรักยังไงอะ เรา เรารู้สึกไม่ได้ มันจะมีนะ เวลาที่เรานั่งสมาธิแล้ว อ่ะ อย่างหมอฟ้าเขาจะไกด์ให้ ให้รู้สึกถึงพลังงานความรักที่เกิดขึ้นในหัวใจอะไรเงี้ย บางคนคิดไม่ออก แรกๆฉันก็คิดไม่ออก ฉัน เพราะเราใช้ความคิด เราไม่ได้ใช้ความรู้สึก แต่พอฉันมันเริ่มลงแก๊กหนึ่งอะ ฉันใช้ความรู้สึกไปแตะตอนที่ เรารู้สึกว่าเราเป็นที่รัก เวลามีคนมารักเรา หรือความรู้สึกตอนที่ เราเห็นเด็ก เราเห็นสัตว์ เราเห็นอะไรที่เรารู้สึกรักเขา เรารู้สึกเอ็นดู เรารู้สึกสงสาร เรารู้สึกเมตตา แล้วเอาพลังงานนั้นนะเข้ามาในใจ ใส่เข้ามาในใจของเรา มอบให้ตัวเองก่อน แล้วก็ส่งต่อไปให้ผู้อื่น ส่งต่อไปถึงสิ่งที่เราต้องการ มอบความรัก ส่งมอบความรัก สองคือขอบคุณ ขอบคุณสิ่งที่เรามีอย่างชัด ในขณะนี้ เราจะไม่สามารถมีมากกว่านี้ได้เลย ถ้าวันนี้เรายังไม่ appreciate สิ่งที่เรามีในวันนี้ การขอบคุณสิ่งที่เรามีในวันนี้ทำยังไง ถึงจะรู้สึกว่ามันสั่นสะเทือนได้ สิ่งที่มันจะทำให้เราสั่นสะเทือนคือเราต้องรู้สึกขอบคุณถึงจากก้นบึ้งของหัวใจ ขอบคุณชีวิตที่ฉันมีในวันนี้ ขอบคุณทุกลมหายใจ เพราะว่า แค่คิดภาพว่าเราจะไม่ได้อยู่ใช้ชีวิตอยู่ต่อ มันก็เรามนุษย์ทุกคนน่ะ ก็จะรู้สึกแบบ โชคดี เราจะรู้สึกโชคดี แค่ แค่เราได้หายใจอยู่ต่อ เราก็รู้สึกโชคดี ขอบคุณที่มีอาหารกินทุกมื้อ เพราะลองคิดดูว่าถ้าวันนี้เราไม่มีข้าวกินเราจะรู้สึกยังไง ขอบคุณสิ่งที่เรามีในปัจจุบันนี้ให้ได้ก่อน อืม หลังจากนั้น แล้วถ้าเกิดว่าเป็นความมั่งคั่งล่ะ คิดไม่ออกว่าฉันจะทำตัวให้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนมั่งคั่งได้ยังไง ลองคิดภาพตอนที่เราทำบุญ หรือเราช่วยเหลือคนอื่นโดยที่เราไม่ได้หวังผลตอบแทน เรามีน้ำจิตน้ำใจ คิดภาพถึงการที่เราทำความดี สิ่งเหล่านั้นคือเกิดจากความมั่งคั่งในหัวใจ เกิดจากน้ำจิตน้ำใจที่เรามี เกิดจากความเหลือเฟือที่เรามี นั่นแหละคือพลังงานของความร่ำรวย ทีนี้มาถึงกระบวนการการคิดภาพ การนั่งสมาธิเนาะ เดี๋ยวพี่จะแรปภาพแรปรับให้สุดท้ายนะ การตอนที่เราจินตนาการภาพ ภาพในหัวของเรา visualization ของเราอะ ถ้าเราคิดภาพอะ มันจะมีแต่ภาพ ถ้าเราส่งความคิดจากสมองจากความคิดของเราอะ มันจะมีแต่ภาพ มันจะไม่มีความรู้สึก แต่ถ้าเราส่งความรู้สึกเห็นภาพนั้นที่หัวใจ เห็นภาพนั้นที่หัวใจ มันจะมีความรู้สึก เห็นภาพนั้นที่หัวใจเห็นยังไงคะ เห็นว่าตอนนั้นน่ะ ตอนที่เราได้ในสิ่งที่เราต้องการแล้ว เราอยู่กับใคร เรา เราใช้ชีวิตยังไง เรา เรามีความสุขแบบไหน เออ มันจะทำให้ภาพในหัวของเรามันชัดขึ้น ความสั่นสะเทือน อย่าลืมความสั่นสะเทือนของความรู้สึกมันจะไปไกล และมันจะสั่นสะเทือนกว่าภาพความคิด แกนหลักของการนั่งสมาธิเพื่อ manifest มันมีทั้งหมด สี่ กระบวนการ หนึ่ง คือ การนั่งสมาธิจิตจดจ่อโฟกัสอยู่ที่ลมหายใจ สอง คือ การนึกภาพจินตนาการภาพด้วยความรู้สึกที่เราต้องการ สาม คือ ขอบคุณ ขอบคุณสำนึกรู้สิ่งที่เรามีแล้วในปัจจุบันนี้ แล้วก็สี่คือ ปล่อยใจให้ว่าง ตามดูตามรู้ทุกขณะของลมหายใจ wrap up ให้ wrap up ให้นะคะ ปลดล็อก การ manifest ทำยังไง มันถึงจะได้ผลจริงๆ หนึ่งคือเราต้องรู้ความต้องการของเราให้ชัดเจนก่อนว่าเราต้องการอะไรอย่างแท้จริง เราต้องการอะไรอย่างแท้จริง สอง ค้นหา self image ของตัวเองให้เจอว่าอะไรคือความเชื่อที่มันฝังอยู่กับตัวเรา พอค้นเจอ ก็ให้สร้างความเชื่อใหม่ที่สอดคล้องกับความต้องการที่เราต้องการจะ manifest สาม ฝึกรักษาพลังงานของเรา ให้มันอยู่ในเลเวลที่เป็น high vibration พลังงานความรักความเมตตาความมั่งคั่ง อันสุดท้ายคือให้ฝึกการนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิจะมีขั้นตอนอยู่สี่ขั้นตอนคือ การ จิตจดจ่ออยู่กับลมหายใจ การนึกภาพ แล้วก็การสำนึกรู้คุณ การขอบคุณ แล้วก็การปล่อยใจให้ว่าง เชื่อ เชื่อมั่นในจักรวาลว่าจะส่งมาให้เรา ทีนี้ การนึกภาพให้สำคัญอยู่ที่เราต้องนึกภาพนั้นเห็นมันด้วยความรู้สึก ไม่ใช่ด้วยเห็นเห็นแค่ภาพ เห็นแค่ภาพไม่มีความรู้สึกไม่สั่นสะเทือนจำไว้แค่นี้เลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเห็นภาพแล้วเห็นความเห็นมีความรู้สึกด้วยสั่นสะเทือน ทีนี้จะทำยังไงให้เห็นภาพแล้วมีความรู้สึก จะเห็นเป็นภาพอะไรก็ได้ แต่ให้ภาพนั้นให้เราถามตัวเองว่าภาพนั้นจะมีความหมายอะไรกับเราเมื่อมันเกิดขึ้น สิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราต้องการ manifest จะมีความหมายอะไรกับเรา เมื่อมันเกิดขึ้น เกิดขึ้นแล้วเราใช้ชีวิตอยู่กับใคร เราทำอะไร เรามีความสุขแบบไหน เอาภาพนั้นให้ชัดเจน และ สุดท้ายและ keyword ของมัน ช่วงที่ใจว่างๆ ช่วงที่นั่งสมาธิทิ้ง ลิดคิดภาพเสร็จ ขอบคุณเสร็จ ช่วงที่ใจว่างๆ ให้ซ้อมเป็นคนคนนั้น ในจินตนาการของเรา ซ้อม เราไปฟังของก๊อตจิรายุมา เขาบอกว่าเขาซ้อม ตอนเขานั่งสมาธิเขาซ้อม ซ้อมเป็นคนคนนั้น ซ้อมว่าได้ไปรับรางวัล ซ้อมว่าได้ไปคุยกับดาราคนนี้ เล่นละครกับคนคนนี้ แล้วเขาได้ในสิ่งนั้น แปลว่าช่วงเวลาที่เรานั่งหลับตา ซ้อม อยากเห็นภาพอะไรเกิดขึ้นในชีวิต ซ้อม สิ่งที่ ฟังแล้วของก๊อตจิรายุแล้วเข้าใจอย่างหนึ่งก็คือว่า มนุษย์เราทุกคนน่ะ คิดคิดภาพล่วงหน้าตลอดเวลาคิดคือถ้าภาษาเราก็คือฟุ้งซ่านตลอดเวลา การฟุ้งทุกอย่างที่เราคิดเกิดขึ้นเสมอเพราะฉะนั้นอะไรอะไรก็ตามที่เราคิดในหัวของเราถึงอนาคตของเราถึงอดีตของเรามันเกิดขึ้นเสมอเพราะฉะนั้น ทุกครั้งที่มีเวลา รวบรวม ให้สมาธินั้นดึงดูด ภาพที่เราต้องการเข้ามาก็คือพอเรานั่งสมาธิคิดภาพเลยว่าอยากมีชีวิตแบบไหนในช่วงนั้นหรือแม้กระทั่งเมื่อไหร่ก็ตามอันนี้ที่ฉันทำนะเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้ตัวจิตและจิตระลึกรู้ อยากจะจินตนาการอะไรคิดภาพอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเองในอนาคตให้คิดแต่เรื่องดีๆว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเรา แล้วสมองมันจะคุ้นชินกับการคิดแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วความคิดเรามันจะเกิดขึ้นจริงๆนี่คืออีกหนึ่งหลักในการ manifest เออก็ wrap up ให้ประมาณนี้อันนี้เป็นแบบหลักที่ฉันแบบเอามาตกตะกอนหลายๆอันแล้วก็ลองมาทำนะ keyword สำคัญ point สำคัญของการ manifest คือการนั่งสมาธิ จริง แล้วตอนนั่งสมาธิแค่นี้เลยนะไอ้ไอ้ต่างๆนานาคือรู้มันคือ basic พื้นฐานที่ฉันเล่ามาทั้งหมดแต่หัวใจสำคัญของคอนเทนต์อันนี้คือการนั่งสมาธิการนั่งสมาธิเธอต้องนั่งสมาธิแบบ การนั่งสมาธิทำไมเราถึงต้องนั่งสมาธิทุกครั้งที่ manifest แล้วมันต่างจากการนั่งสมาธิแบบสายพุทธยังไงแล้วมันอะไรต่อมีอะไรพวกนี้เกี่ยวกับการนั่งสมาธิเจอกันวันจันทร์หน้านะคะจันทร์หน้าเวลาเดิมคือหกโมงครึ่งนะคะหกโมงครึ่งหรือกด subscribe ไว้เธอจะได้ไม่พลาดเธอจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ประมาณนี้นะเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังเพราะว่าซึ่งจนเนี้ยเป็นช่วงที่ฉันช่วงนี้เป็นช่วงที่ฉันศึกษาในเรื่องนี้แหละเรื่องการ manifest เรื่องการพัฒนาตัวเองนู่นนี่นั่นนะอะไรที่ฉันมีประโยชน์ ที่ฉันรู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับตัวเองและผู้อื่นเนี่ยฉันก็จะมาแชร์อย่างนี้เป็นประจำนะคะการทำคลิปของฉันมันเป็นเพื่อเตือนตัวเองแล้วก็เตือนเตือนตัวเองกลับมาดูตัวเองบ่อยๆเออแล้วก็อยากให้พวกเธอได้ประโยชน์ด้วย คลิปนี้ใครได้ประโยชน์อะไรบ้างอย่าลืมใครที่จับประเด็นไหนได้นะฉันว่าดีที่สุดคือพวกเธอ wrap up ให้เพื่อนเป็นในคอมเมนต์ก็ได้นะเผื่อว่าเพราะว่าอะไรรู้ปะสิ่งที่ฉันค้นพบคือคลิปคลิปเดิมที่ฉันนั่งดูซ้ำไปซ้ำมาฉันจะได้ message ที่แตกต่างกันตลอดเวลารวมไปถึงหนังสือเล่มเดิมที่ฉันอ่านซ้ำไปซ้ำมาฉันจะจับ message แตกต่างกันได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นต่อให้เธอมาดูไม่ว่าใครกี่คนมาดูแน่นอนว่าบางคนจะได้ message ที่แตกต่างกันเช่นกันมันจะอยู่ที่ประสบการณ์ของเรา จดจำอันไหนไปใช้ adapt กับตัวเองเนี่ยอยากให้ทุกคนลองฝึกเป็นผู้ให้ด้วยกันใส่คอมเมนต์ทุกคนใส่คอมเมนต์ประเด็นที่เราจับได้ แชร์ไว้ให้เพื่อนคนที่ผ่านไปผ่านมาดูมันเหมือนกับที่ฉันไปฟังอ่ะจริงๆฉันไปฟังคนอื่นมานะแล้วฉันก็เอามา wrap up ใส่เป็นคอนเทนต์แบบนี้บางทีพวกเธอฟังอาจจะฟังคลิปเดียวกันกับฉันนะแต่ว่าพวกเธออาจจะยังไม่เห็นจุดที่ฉันเห็นน่ะแล้วก็บางทีฉันอาจจะไม่เห็นจุดที่เธอเห็นเช่นกันนึกออกปะเพราะฉะนั้น แชร์ เมื่อเราแชร์ เราจะกลายเป็นคนที่มีความมั่งคั่งร่ำรวย เพราะ การแบ่งปันแม้เพียงเล็กน้อยคือการฝึกใจให้เป็นผู้ให้และฝึกใจให้เป็นคนร่ำรวยค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะสวัสดีค่ะ